โย โสภะคะวะ อะระหังสัมมา พุทโธ สวากขาโตเยนะภะคะวันตา สุ ปฏิปันโนยะสะภะคะวันโต สาวกสังโฆ ธัมมยังภะคะวันตัง มังสะสังฆัง เย เมหิสการเร ทารังอโรปิเต ปุญชยามา สาธุโน พันเตภะคะวะ ตัมปรินิพพุตโตเปีย ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมา เย เมสการเรทุกตาปนา รัมพุนเตปฏิคันนา ตุ อัมมากังเตียกรตัง ยาสุขายา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วะ พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวันตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวันโต สาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ อันธรรมยัง พุทธัสสะภะคะวันโต อุปภายกนมการันเจวะ พุทธานุสตินิยังจักโร มาเส พุทธัสสะภะคะวันโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวันโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ตังโฆ ปนะภะคะวันตัง เอวังกัลยาโนอิติสัทโธ อะโท อิ ติปิโสภะคะวะ อะระหังสัมมา พุทโธ เว ชาจรณะสัมปันโน ตัวโลกวิทู อ นุตตรโร ปุริสธรรม รติสัทธานเทวมนุษย์ นังพุทโธภะคะวา ติ หันธรรมยัง พุทธามิกิติงกโร มาเส ตวรตันติกุณังปิโยโต สุทธาปิยานกรุณา มาคตโต พุทเทสิโย สุจนะตัง ลังวโส โร วันทามหังตมัง ศิรสันทิเนตัง พุทโธโยสัมปปานินัง นังเทมมุตตมัง ธรรมานุสติทานังวัน ทิตังสิเรนัง ทัสสะ สมิทาโส วะ โตเมสามิเกสโร พุทโธโต ทัสสะคาตัน จยิตาสเม พุทธัสสะหังนิยา มิสริ อันทันโตหังจาริ
สา มิ พุทธัสเสวะสุโข ทิตัง นาทิเมส